ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่างกรมีเรื่องเล่าก็มีคนสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ยึดบนหลังคาที่เป็นหลังคาลอนคู่จะเป็นหน้าตาแบบไหน แล้วบางคนก็เป็นช่างสังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดจะมีอะไรบ้างทีนี้เรามาดูกันนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ยึดโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เขาเรียกว่า mounting อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เฉพาะแบบนะครับ ที่ใช้สำหรับหลังคาลอนคู่โดยเฉพาะนะครับ หลังจากที่ตัวนี้เจาะเข้าไปแล้วติดตั้งเรียบร้อย เราก็จะมาติดตั้งตัวที่จะเป็นตัว L-Feet นะครับสำหรับเพื่อทำการยึดอุปกรณ์รางเกลียวนะครับ ก็จะมีตัวน็อตสองตัวไว้สำหรับปรับระดับนะครับ เวลาเรายึดเกลียวแล้วเราดึงแนวแล้ว ถ้ามันมีความสูงต่ำนิดนึงเราสามารถปรับได้ที่สองส่วนก็คือส่วนที่น็อตคู่นี้นะครับ ขึ้นลงได้แล้วก็ตัวโบลต์ตัวนี้นะครับอ่าคีย์นัทตัวนี้สามารถปรับได้ อันนี้ครับคืออุปกรณ์ยึดหลังคาเขาเรียก mounting ยึดหลังคาลอนคู่นะครับ